สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหก Channel เลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายแอมเบ็ดวินเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องกันมาเล่นเก็บอันความฝันของปลาเก๋านะครับผมนะก็ทุน สามพัน เนาะครับเนาะมางัดทางงัดที่ bet สี่สิบแล้วกันนะครับผมนะ ก็จะสับไปที่ สามพัน ลุยครับผมอืม เอาโดดๆได้มาย้ำเทียพี่น้องเอ้ยเกมความฝันของปลาเก๋านะครับมาเบิ่งกันแน่นะครับผมนะ bet สี่สิบจะแตกกระจุยกระจายไหมนะครับผม ค่อยๆค่อยๆแววเกลือแววเกลือพี่น้องเฮ้ยแววเกลือครับผม วาย <laughs> บัดแล้วบัดแล้วกวนเอ้ยกวนมาโอ้ยจนได้เอื่นกวนเนาะมาอีกแล้วพี่น้อง เอ้ยมาเนี่ยมาเนี่ย ขบโบบ่อยๆยิ่งดีนะครับมันจะได้เพิ่มตัวคูณนะครับเนาะ ไอ้ก็โบต่อเนื่องอยู่ไหนนะครับผมมาหน่อยพ่อคุณเอ้ย อ่าคิวหนึ่งคิวหนึ่งคิวหนึ่งเอ้ยได้อยู่นะครับผมสวย มาเอ้ยไหวแตกสวยงามเอาละไงไหวแตกได้ใช้ไหมเอ้ยได้ใช้อยู่กับพี่น้องเอ้ยสวยมา มาอีกสวยงามเอาละไงไหวใหญ่แตกได้ใช้อยู่นะครับจังหวะนี้ว้ายไปเอฟเกกระเพิงสวยมีบ่มีอีกนะครับว้ายเอฟเกกระเพิงมีอีกบ่เออได้อยู่นะครับเอารางวัลใหญ่แตกนะครับบางนี่ก็เมกะไปหนึ่งเทนะครับเนาะสวยพันแปดพี่น้องอืมมาเนี่ยเถอะสปินกับซีเบิร์ดแล้วเนี่ยเฮ้อ อย่าบอกนะว่าเจ๊งนะครับ bet สี่สิบเจ๊ง เอื้อเรียบร้อยนะครับผมนะเกลือเน้นๆนะครับ เอาสงสัยนางจะชอบความรุนแรงนะครับมาจัด bet สี่ร้อยเลยแล้วกันนะครับผมนะ <laughs> มา แปดสิบรอบยาวๆฮึดไปครับผม สงสัยจะชอบความรุนแรงนะครับต้องพึ่งอภินิหารของหลวงปู่โดเรมอนนะครับผมนะกดทิ้ง bet สี่ร้อยว่ายังไงโอ้ยสวยงามเหลือเชื่อ เอาพอได้ต่อลมหายใจนะครับ เหลือเชื่อเออ เฮ้ย bet เองแตกดีกว่าซื้อ free spin อีกนะครับผมนะ เอาหน่อยเว้ยเพื่อนเอาหน่อยเว้ย <laughs> เอาหน่อยเว้ย <laughs> เออ ไว้แตก เอาหน่อยเอาหน่อยโอ้โห ต่อลมหายใจมาแล้วก็เอาให้เอาให้รอดสินะครับผมนะพูด เสือนว่าไทยพูดเนี่ย <laughs> เอาให้รอดสิเว้ยเออโอ้ยกระดิ่งเจ้าของ <laughs> โอ้ยกระดิ่งเจ้าของ กระดิ่งเจ้าของจะเป็นร้อนไหนอีกเด้อบาทที่นี่ค่อยว่าเนาะ โอ้ยเว้าดูหลายกระดิ่งเจ้าของ <laughs> เอาดีๆนะเพี้ยนเอาดีๆนะเพี้ยนโอ้ย โอ้ยไว้แตกสามว้ายเรียบร้อยบางไงแตกว้ายเอฟเก่งกับผมมาอีกมาอีกว้ายเอฟเก่งกับผมมาอีกมาอีกมาอีกว้าย เอฟเก่งกับผมมาอีกมาอีกเออได้อยู่นะครับผมเอาเรียบร้อยนะครับผมรางวัลใหญ่แตกนะครับบางนี่ก็เบกะไปหนึ่งเทนะครับสวยงามเหลือเชื่อเออให้ไม่ได้จังเสียนะครับผมไปกันต่อครับพี่น้อง เฮ้ย เน้นๆครับผมสองหมื่นกว่าเลยนะครับผมนาช็อตเดียวรู้เรื่องนะครับ ไม่ได้จักซี่แหมนะครับผมนะ <laughs> ด้วยอภินิหารของหลวงปู่โดเรมอนนะครับผม เอาเหรียญมันครบแปดสิบรอบไปโหลดเนาะครับพี่น้องเนาะได้กำไรเท่าใดก็เอาเท่านั้นนะครับผมนะสเพื่อมันฟุกเข่าโบนัสเบสสี่ร้อยนะครับผม เอาทุนมาสามพันเลยเว้ยเน้นๆแล้วนะครับ <laughs> ไว้แตกไว้แตกไว้แตกโอ้ยมาแตกนะครับ ก็บอกแล้วนะครับผมนะคำว่าสล็อตนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผม เสียจนจะเบิดแล้วนะครับกลับขึ้นมาได้ก็ยังมีนะครับผม ได้อยู่ดีกลับไปเสียก็ยังมีนะครับผมนะเอออีหยังก็เกิดขึ้นได้ครับผมพลิกล็อกกันได้เนาะครับเนาะ เหลือบ่เท่าใดอาจกลับไปแตกสี่ห้าร้อยเท่าก็เป็นไปได้นะครับผมนะอีหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะ อุ้ยขออภัยนะครับ <laughs> เอ้ยสวยงาม เอ้ย คอมโบดีอยู่วะเออบางน้อยๆก็เอา เอ้ยคอมโบตาเนียงมีอีกวะเอ้ยมีอีกวะ เอาได้เยอะนะครับผมนะ เอาเหรียญไปเหรียญมาจากสองหมื่นกว่าเหรียญไปเหรียญมาก็หายไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องเอ้ย จากไหนทุนเขาสามพันนะครับผมนะ เพื่อมันเข้าโบนัสเบสสี่ร้อยดอกว้านะครับผม เฮ้ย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 เออมาเนี่ยไว้แตกไว้แตกไว้แตกอืม เอาหน่อยเอาหน่อยปลาเก๋าเอาหน่อยเอาหน่อยเถอะความฝันของปลาเก๋าโดนๆได้มายามเทือ โดนๆได้มายามเทียโอ้ยบ่มาเลยนะครับ เงียบกิ๊บ เออมา บูนัสน่ะมาได้แล้วนะครับปั่นมาตั้งโดนแล้วเด้อเนี่ย เออได้อยู่ โอ้ยสักขายข่อยเสาตั้งแต่ได้สองหมื่นเนาะ ข่อยบ่น่าเล่นต่อเลยวะ <laughs> อีหยังก็เกิดขึ้นได้นะครับผมนะ เอ้ยไว้แตกสองนี่ไงบอกแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้จังหวะนี้โอ้ยได้อยู่นะครับผมมาบางยังไงเนี่ยเอาโอเคนะครับผมนะโอเคครับผมก็จบเรียบร้อยนะครับเนาะกับเกมความฝันของปลาเก๋านะครับผมนะก็ทุน สามพัน นะครับก็ได้กำไรมา เจ็ดพัน เนาะก็เอาละนะครับผมนะโอเคครับผมก็ประมาณนี้นี่เองนะครับผมนะกับเกมความฝันของปลาเก๋าก็แตกแล้วก็ป้ายป้ายเอาครับมุย